สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ บอร์ดเกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้ คือบอร์ดเกมภาษาไทยที่ชื่อว่า Mind Bug นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นบอร์ดเกมแนวการ์ดเกมนะครับ ผมขอแนะนำเกมนี้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คลิป battle กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ สับกองก่อนนะ เกมนี้เล่นง่ายมากในหนึ่ง turn ก็จะมีแค่หนึ่ง action นะครับ ลงสนามหรือว่าสั่งโจมตีแค่นั้นเลย และใครเลือดหมดก่อนก็พ่ายแพ้นะครับ ก็คือถ้าหากว่า monster ฝ่ายตรงข้าม หรือว่า creature ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเข้าตัวผู้เล่นจะเสียทีละหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่ามอนตีสิบแล้วตีเข้ามาแล้วแตกเลยไม่ใช่นะ เสียทีละหนึ่งนะครับ เราเซตไว้ที่ สาม แล้วกันนะ แล้วก็แต่ละฝ่ายจะได้การ์ด Mind Bug ไปคนละสองใบ ก็คือตอนที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ลงตัว creature มาเราสามารถเฮ้ยตัวนี้ของดีว่ะ ใช้การ์ด Mind Bug ดึงมาเป็นของเรา แล้วเขาก็ได้เล่นอีก turn หนึ่งเออ แค่นี้เลย อ่ะ ก่อนอื่นครับ คนละห้าใบครับ แล้วก็เปิดครับ ใครได้เล่นก่อนดูพลังครับ เอาสามผมสี่ผมได้เริ่มก่อน <laughs> โอเค อ่ะ เริ่มก่อนครับ ผมขอลง ผมขอลงตัวนี้ครับ แล้วก็เกมนี้เมื่อมือไม่ถึงห้าใบให้จั่วเป็นห้าใบนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมมีสี่ผมจั่วเป็นห้าครับ แล้วก็จบ turn เลย
โอเค ลงตัวนี้
ไอตัวนี้มีความสามารถมีพิษ
มีพิษ
ก็คือถ้าสู้กับมันยังไงผมก็จะแตก
ใช่แล้วติดพิษนะครับ
อ่ะ ลงแล้วจั่ว
จั่วด้วยมาผ่าน turn ค่ะ
ผม ผมขอลงครับ Killer Bee ตัวนี้มีความสามารถนักล่านะ แล้วตอนลงสนาม ลงสนามคู่ต่อสู้เสียพลังชีวิตเลยหนึ่ง นี่ตูมเข้าไป เออ
ไมบักครับ
อ้าว เอาไปเลย
มันมันถือเป็นลงสนาม
มันถือเป็นการลงสนามแหละเพราะมันดูดไป
อืม
อ่าเข้า turn ผมอีกรอบหนึ่ง ผมลงนี่ครับ ใช้ action การลงสนามนะ คังกาซอรัสเล็ก ลงสนามทำลาย creature คู่ต่อสู้ทั้งหมดที่มีพลังสี่หรือน้อยกว่า
ตัวนี้ไป
เอาอีตัวมีพิษไป
อ่า
โอเค มือผมเหลือสี่จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ผ่าน turn เลย
โอเค ลงตัวนี้ครับ Brain Fly Brain Fly นะครับ ยึด creature หนึ่งตัวที่มีพลัง หก หรือมากกว่า ตัวนี้มากกว่า หก นะครับ ดังนั้นโดนผมยึดไปแล้วครับ หาพวกหาพวกอ่ะโจนมือมีห้าผ่าน turn ครับ
โอเค เอาไงดีวันนี้ผมลง Rhino Turtle ครับ แล้วก็ผ่านเลย ตัวนี้มีความสามารถบ้าคลั่งตีได้สองครั้ง แข็งแกร่งตายได้ครั้งหนึ่ง
อือฮึผมลงตัวนี้เลยครับ ถึงจะไม่ได้ใช้มันทันทีก็ตาม
ตัวนี้มีความสามารถนะครับ คือตอนที่เขาโจมตี หากฝ่ายเรามี creature ในสนามน้อยกว่าคู่ต่อสู้เขาเขาบึ้มทิ้งเลยตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้คุณมากมีมากกว่าผมคุณไม่ได้ใช้
ใช่ ลงแล้วผ่าน turn แล้วครับ
เออ เมื่อกี้ผมลืมมือผมมีสี่นะ มันต้องโจมมือมีห้านะครับ โอเค turn นี้ โอ้โห ถ้าผมสั่งตีไป ผมสั่งตีก่อนครับ
ก็ต้องเอาตัวนี้มารับอยู่แล้วครับ
อ่ะ มันแตกได้ทีหนึ่ง
อืม
แล้วผมตีได้สองครั้งนะ ผมตีอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้มันแตกครับ แต่มันจะเป็นแข็งแกร่ง
มีแข็งแกร่งเหมือนกัน อ่ะแปดชนกับเจ็ด แต่มีแข็งแกร่งก็ก็แพ้ผมก็คือกลายเป็นหัวนอนก็คือ
แตก ใช่เลยเลย ใช่
ด้วยความสามารถเนอะ
ใช่
โอเค งั้นผ่านเลยครับ
เอาละเราต้องถึงเวลาโจมตีบ้างแล้ว เอา Snail Hydra โจมตีครับ
ผมเอาคังกาซอรัสไปรับครับเจ็ดชนเก้าอ่ะ ผมแตกผมตายนะ
ผ่าน turn ครับผม
โอเค ผมลง Chameleon Sniper
โอ้
อ่ะจั่วหนึ่งนะ
บาดเกินโอเค ตอนนี้ผมต้องลงตัวนี้แล้วครับ ทำลาย creature ที่มีพลังน้อยกว่าสี่
ก็คือ Chameleon แตก
ใช่ครับ คุณจะมา
แทนที่จะ Mind Bug ไปมันบึ้มทิ้งว่ะ
บึ้มทิ้งเลยจะ Mind Bug ตัวนี้ผมไปไหมครับ
ไม่อะมันมีสี่แค่ตัวเดียว อืม
<laughs> ผ่านเถอะครับ ตรวจจนมือ วี ห้า นะครับ
โอเค ผมเอาไงดีวะ ผมลง Shark Dog ครับผม ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ผ่าน
ผมลง Grave Robber ครับ จั่วหนึ่งนะครับ เล่น monster <laughs> ในสนามในทิ้งของคู่ต่อสู้ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมีแข็งแกร่งด้วย
ใช่เล่นเล่น monster ของคู่ต่อ
แล้วเมื่อลงสนามเล่นการ์ดในกองทิ้งโอ้โห
ของคู่ต่อสู้ใช่ครับ
แล้วไอ้นี่โคตรขี้โกง
ใช่ครับ ผมยึดมันมาแล้วครับ
อ่ะ ตามผมนะ
ใช่ครับ
ผมใช้ Shark Dog ครับ สั่งโจมตีเลย เมื่อโจมตีครับ ทำลาย creature หนึ่งตัวของศัตรูที่มีพลังหกหรือมากกว่า ผมทำลาย
ทำลายตัวนี้
ตัวนี้ อ่ะ
ครับผม
แล้วผมความสามารถนักล่าครับ ผมโจมตี ผมสั่งโจมตีแล้วผมตีตัวไหนดีวะ ผมตีแล้วตายคู่ไปก็ได้อ่ะ
อ่ะ โอเค
ทำไมมันเยอะเยอะจังเลยวะ
จบแล้วนะ
จบครับ
เลยครับผมสั่ง Chameleon Sniper ตีเลยครับ
ไอเชี่ยมันแพ้เลยนี่หว่า
ใช่ครับ
คือไอตัวนี้มันเป็นซ่อนตัว ถ้าผมจะรับ damage มันต้องเอา creature ที่มีซ่อนตัวเหมือนกันไปรับ ผมก็โดน damage หนึ่ง
สั่งโจมตีครับ คู่ต่อสู้เสียพลังชีวิตหนึ่งแต้ม
ใช่ แล้วไอ้นี่มีเอฟเฟกต์คือเวลาตีแล้วมันจะเสียเลือดเลย เพราะฉะนั้นผมแตก
แพ้แล้วยี
ยังใช้ Mind Bug กันไม่จบเลยอ่ะ
ก็ผมก็ยังไม่ได้ใช้ Mind Bug แต่ผมใช้ Mind Bug แต่ตอนมีประสิทธิภาพไง
ลืมไปไอ้ตัวนี้มันตีแล้วมันเสียเลือดสองโอเค นี่ก็คือการเล่น Mind Bug เห็นป่ะ มันเล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เอาพวก promo ที่จริงๆมีเพิ่มแบบ creature เต็มไปหมดเลยนะ ยังไม่ได้เอาเข้ามาเสริมเลยนะครับ อันนี้แค่กล่องปกติเลยก็เล่นแบบ easy ละง่ายเลยนะครับ ก็ลองเล่นดูครับเกมนี้สนุกมากเล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะลองเล่นการ์ดเกมที่มันไม่ต้องจัด deck ไม่ต้องอะไรนะครับ อันนี้คือจั่วมาเล่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับบอร์ดเกม Mind Bug นั่นเอง อันนี้มันเป็นบอร์ดเกมที่มีความเป็นการ์ดเกมด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นการ์ดเกมนะครับ พวก Monster Battle อะไรแบบนี้ โคตรจะแนะนำเลยนะครับสำหรับเกมนี้ วันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมไปลองเล่นมาแล้ว แล้วผมจะค่อยมาเปิดซองนะครับ ซองที่ว่านี้มันคือซองที่เป็นแบบแพ็กการ์ดเสริมที่จะทำให้การ์ดเกมนี้เนี่ยมันเล่นสนุกขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับที่ผมไม่เล่นมาก่อนเนี่ยเพราะผมอยากจะรู้ว่าเกมมันเล่นยังไงประมาณไหนนะครับ ผมจะได้มาเปิดอันนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นกับมันหน่อยเนาะเอออ่ะลองเปิดให้ดูครับเออสำหรับแพ็กนี้นะครับมันจะเป็น promo pack สอง พันยี่สิบสอง นั่นก็คือเขาจะรวมการ์ด promo จากทั้งหมดที่มันมีนะครับ เอามาให้เราเลยนะสำหรับตอนนี้ถ้าหากว่าสั่งซื้อไป อันนี้ของ Mean Book นะครับ แล้วที่สำคัญครับนี่เลย มันเป็นแปลไทยเห็นไหมคือการ์ดแปลไทยเนี่ยมันทำให้เล่นง่ายมากๆนะครับ creature ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่เราจะนำไปเล่นกันเนาะเอ่อตัวนี้ชื่อสลักกระเพรานะครับ มีความสามารถแข็งแกร่งกับบ้าคลั่ง แข็งแกร่งก็คือเวลามันโดนตีเนี่ยมันยังไม่ตายทันทีนะ เหมือนมันอารมณ์แบบมี สอง ชีวิตนะครับ ส่วนบ้าคลั่งเนี่ยคือโจมตีได้ สอง ที คือมี สอง ability แล้วนะ แล้วมีเอฟเฟกต์พิเศษอีก คือตอนที่มันสั่งโจมตี สามารถทำลาย creature ตัวอื่นของคุณได้ หนึ่ง ตัว หากทำแบบนั้นก็จะได้ทำลายคู่ต่อสู้ตัวหนึ่งด้วย อันนี้ผมบอกเลยแม่งเก่งนะครับ สมกับที่เป็นการ์ด promo My Bug Bug เหรอความสามารถแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้ใช้การ์ด My Bug เขาจะต้องเสียพลังชีวิต หนึ่ง แต้ม โอ้โห อันนี้โคตรเก่ง ตัดสินใจถูกมากที่ไปเล่นมาก่อนแล้วลองเปิดดู อันนี้เก่งมากนะครับ Ratomancer เฮ้ยตัวนี้เฟี้ยวดีว่ะ ลงสนามเล่นการ์ดกี่ใบก็ได้ที่มีพลัง สี่ หรือน้อยกว่า จากกองทิ้งของคุณ อ๋อ เวลาลงไปในสนามปุ๊บ มันจะเรียกเพื่อนกลับมาหมดเลยนะครับ อืม Ram Hopper ตั๊กแตนแพะว่ะ มีความสามารถบ้าคลั่งนะตี สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ creature ตัวอื่นของคุณทุกตัวจะมีบ้าคลั่ง คือทุกตัวตี สอง ครั้งหมดเลย โอ้โห บอซูก้า อันนี้เป็นหมูป่านะครับ อันนี้บอกว่าไม่สามารถใช้ป้องกันได้ ก็คือเวลาเราตีกันนะ เราสามารถเอา creature ของเราไปป้องกันได้นะครับ ตัวนี้ห้ามสั่งป้องกันนะครับ และตอนที่มันพ่ายแพ้มันจะทำลาย creature ทั้งหมดของคู่ต่อสู้ คือแพ้ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามระเบิดหมดสนามเลย Sluggernaut ตัวนี้ทำอะไรได้ แข็งแกร่ง นักล่า บ้าคลั่ง อ๋อ ก็คือเขาสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยพลังโจมตีนี้ สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยพลังโจมตีนี้นะครับ นักล่าเนี่ยมันเป็นเอ่อ ability ที่แบบว่าสามารถเลือกตัวตีได้นะครับ ตัวนี้ชื่อชักนะครับ มีความสามารถแข็งแกร่งด้วยก็คือ สอง ชีวิตนะ ตอนลงสนามทอยลูกเต๋า หก หน้านะครับ ถ้าออก สี่ถึงหก ทำลาย หนึ่ง ตัวของคู่ต่อสู้ และจะแสดงผลนี้ซ้ำก็คือถ้าทอยออก สี่ถึงหก ไปเรื่อยๆ มันก็จะระเบิดฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับ ตุ้ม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 อ่าในตอนจบ turn ของคุณหากใน turn นี้ creature ของศัตรูป้องกันและยังอยู่ในสนาม ยึดครอง creature ตัวนั้น นี่มาคอเดกอนเมื่อโจมตีนะครับ เปลี่ยนการ์ดทั้งหมดในมือของคุณกับการ์ดทั้งหมดในมือของคู่ต่อสู้ โอ้โห เอฟเฟกต์ยูนิคอร์นก็คือ Unicorn Dragon อะไรประมาณนั้นว่า โจมตีถ้าหากว่าคุณไม่มีการ์ดบนมือคุณจะชนะเกมเลย เจ็ตตัมมอน อะไรวะเนี่ย คือต้องบอกว่าจากที่ผมลองเล่นมานะ การ์ด promo pack เมื่อกี้นะ ผมบอกเลยว่าโคตรดี น่าจะเล่นแล้วแบบสนุกขึ้นเยอะอะไหนมาดูแพ็กเสริมสิอ่าในแพ็กเสริมนะครับ จริงๆให้มาเยอะมากนะ คุณดูดิแพ็กเสริม แข็งแกร่งมีพลังบวกแปดหากคุณเหลือพลังชีวิตหนึ่งแต้ม โอเค อ๋อมีตัวนี้มาให้แบบหลายตัวหน่อยเนอะอันนี้ ไฮเอนิกใน มีความสามารถในกองทิ้งด้วยนะ เมื่อคุณเสียพลังชีวิตสามารถเล่นมันลงสนามได้ ตอนเลือดลดมันจะพุ่งกลับเข้ามาในสนามนะครับ เออเฟี้ยวอยู่อ่ะ Majestic Manticore มีพิษ มีพิษนี่คือแบบเวลาสู้กับมันไม่ว่ายังไงเราก็จะตายนะ เมื่อโจมตีทำลาย creature ที่มีพลังน้อยสุดทุกตัว อะไรวะเนี่ย พลังโคตรโหด เมื่อโจมตีคุณเสียพลังชีวิตหนึ่งแต้มเลือกทำลาย creature หนึ่งตัว โอ้โห สายแบบ aggro นี่หว่า Turf the Surfer วัว lobster เมื่อโจมตีเลือก creature หนึ่งตัว มันจะไม่สามารถใช้ป้องกันได้ อ๋อ โอเค ก็เหมือนกับตีเข้าตีเข้าผู้เล่นโดยตรง นักล่ามีพลังบวก สอง ต่อจำนวน creature ตัวอื่นของคุณในสนาม พวกนี้เอฟเฟกเยอะแฮะ มีความสามารถซ่อนตัวนะครับ ก็คือพวกซ่อนตัวเนี่ยก็คือเวลาเราตีไปถ้าหากว่าตัวที่จะมาป้องกันไม่มีความสามารถเดียวกันอ่ะเขาจะป้องกันไม่ได้นะครับ มันจะตีเข้าผู้เล่นเลย ลงสนามคู่ต่อสู้ให้การ์ดหนึ่งใบบนมือของเขากับคุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นมันหรือเอาไว้บนมือ โอ้โหเชี่ยโคตรขี้โกง พลังมันน้อยนะ พลังสองเอง แต่มันมีซ่อนตัวไง มีพิษกับนักล่าเหรอ Cliff of the Depth แมงกะพรุน เฮ้ยกอริลลาแบบอัลฟาว่ะกอริลลา eagle กอเลเอเกิลบ้าคลั่งนักล่า แข็งแกร่ง โอ้โห มันคือมีหลาย abi แต่ตอนลงสนามจะเสียพลังชีวิต เออ The Lurker ครับ อันนี้เป็นจระเข้เต่า โจมตี หากคุณมี creature อยู่ในสนามมากกว่าคู่ต่อสู้จะมีซ่อนตัวใน turn นี้ อ๋อ ต้องเล่นแบบสนามเยอะๆ Hamster Lion creature ทุกตัวที่มีพลังน้อยที่สุดอ่ะไม่สามารถโจมตีได้ ขู่เอาไว้ไม่ให้เขาตี Ferret Pacifier นะครับ art มันต่อกันป่ะ ผมว่า art มันต่อกัน นี่ไง จริงด้วย art มันต่อกันครับ creature ของศัตรูทุกตัวที่มีพลังมากที่สุดไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้โอเค แล้วก็การ์ด Mind Bug นะครับ อันนี้มันเป็นการ์ดที่แบบเอาไว้ล้างสมองฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้มาอยู่ทีมเรานะครับ เออสนุกเกมนี้บอกเลยว่าใครที่แบบอยากลองเล่นการ์ดอะไรแบบนี้นะ เกมนี้สนุกมากสำหรับใครที่อยากลองเล่นการ์ดอยากจะลองอะไรง่ายๆ แต่สนุกขอแนะนำเลย เอาละก็จบไปแล้วนะครับกับการ battle ของเกม Mind Bug นั่นเองนะครับ เกมนี้มันเป็นบอร์ดเกมการ์ดเกมที่เรียกว่าเล่นสนุกเข้าใจง่ายนะครับ นั่งดูกติกาแบบ สอง นาทีอ่ะเล่นเป็นแล้วนะครับ แล้วการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ ผมเล่นมามันแบบมันแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า creature ที่จั่วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมเนอะนะครับ แล้วตัวที่ได้ขึ้นมาบนมือวิธีการเล่นมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะสนุกตรงการใช้การ์ด Mind Bug ให้ดี ตอนที่แบบจังหวะดีๆ แล้วเราชิงตัวที่แบบมันดีๆมา combo กับเราพอดีมา นั่นน่ะจังหวะเปลี่ยนเกมเลยนะครับ นี่แหละคือความสนุกของเกม Mind Bug และที่สำคัญมันสนุกเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยครับ มันไม่ต้องมาแบบนั่งทำความเข้าใจหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังมีโปรอยู่นะครับ ก็คือถ้าหากว่าซื้อตอนนี้มันจะมีแบบ promo ทั้งหมดอย่างที่ผมแกะให้ดูนะ เอามาให้เลยนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเมื่อกี้ในคลิป battle ไม่มี แต่จะเห็นได้ว่าตัวพวกนี้ถ้าใส่เข้าไปเนี่ย โอ้โห สนุก มากๆ ยังไงอยากให้ลองมาเล่นกันดูครับสำหรับใครที่สนใจผมก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะของเอ่อมีนบุ๊กเลยนะครับ ก็ไปซื้อกันได้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับการรีวิวและเล่นบอร์ดเกมในคลิปหน้า วันนี้จากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ